เมื่อเรา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
จะลุ้นหวยกัน รางวัลเลขหน้าไปแล้ว เหลือสามตัวท้าย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ฟังนะคะ มันจะมีในสี่ใบนี้ไหมเนี่ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง และหลักที่สาม ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก 101 101 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก 101
ไปละหนึ่ง
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ดูถืออยู่นะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่สี่ ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
ของเรามีแต่หก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก 6 6 4 6 6 4 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
หก หกสอง
6 6 4 รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ